ผอมลง ครูไพฑูรย์
มีแต่เถียง
มีแต่อิหยัง
มีแต่เถียง
เออ
ไอ้ นู่นนบัญชี
อะไร
กสิกร
หนึ่งร้อยดวงเอาบอกหยองมาดาวขึ้นไปย่างดีเอาหยองอย่าฝ่าไปหยองไม่ได้พันหนึ่งก่อนหยองแต่หอดพันมันยังหนีว่าหาพันหาไปแต่งหน้าใครอยากให้น้องไปแต่งหน้าให้มันถึงหนึ่งพันดวงนะคะ
ตามมาติ หัวดิ
ไปตอนนี้ก็ได้ครับ
มึงไปเบิ้งกูสีกสูตรมึงออกเลยสูตรสูตรสามอันนั่นกูไม่ได้เงินนะจ๊ะคิดฮอดเด้อหยองนั่น <laughs> โอ้ยบักบวชไปสู่กันซีนเนาะ
ฉีด
ห้าร้อยดวง อีเข็มอยากนอนไปแต่งหน้าห้าร้อยดวงด้วยกัน
เว้ย
เฮ้ย
เอา
เป็นตาตายเนาะหัวก็ได้
อิจฉาเขาเนาะลูกเนาะขอบเอา
พี่น้อง
เดี๋ยวพันก็ดวงแล้ววันนี้
ออกเลยมาดิ
เอว
เสร็จสิ้นกดเสร็จสิ้น
ผู้เสียสินขอบคุณ
เสร็จสิ้น เสร็จสิ้นมา
ไปสีไล่เอาขากล้องมาเร็ว
สบายดีเกซี่สบายดีแพรรี่ไปใส่ค่ะพี่เดี๋ยวบริมาค่ะส่งดาวว่าเป็น
ๆตุยมาดูวันนี้รู้ตุยเหรอ
ส่งกำลังใจมาเด้อค่ะส่งเงินมากก็ได้เด้อค่ะแต่ว่าไม่ต้องใส่แม็กด้วยอีกข้านแกะขอบคุณหนึ่งพันสองร้อยดวงนะคะ
กระเป๋าอะไรกระเป๋าใดใส่นี่ก็ได้
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบสิบ
ฟ้าเอ้ยดาวอะไรแท้
บักหยองมาไม่ได้หลายเมื่อนั้นบักหยองนี่เป็นหมื่นเอา
เจ้าถ้ามันพ่อเจ้าสุสิ้นเพจตีนี่เพจได้นี่
เพจเจสี่พาเพลินโอเจสี่พลล้ำ
เอ้ ยเพจดาวไว้เถอะวะ
ไอ้หญิงในเหตุไห้
ได้เมื่อวานกระจก
พูดอะไรวัน
แม่
บ่เดี๋ยวได้ถ้ามัน
ชีวิตลุงโลดแน่แม่เจซี
<laughs>
คลิปวิดีโอพักไว้ก่อนนะคะลองลองทุก อี พี หลายคนสีเบียร์สิลองเพลงใหม่แล้ว
แม่ แม่เดินเทนไหมยังก็ฝันหายใจยังก็
อันฟันไกลใจเกินร้อยขอเป็นแรงใจ
เออขอเป็นแรงใจ
ให้พี่บูธแต่งให้น้องโอ้ยสี่ทุ่มสิได้ออกป่ะคะกับบูธแต่งนั่นขอบคุณห้าสิบดวงนะคะ
อันนี้ใส่ชัดไหม
ของเรานั่นแหละ
ขอบคุณหนึ่งพันห้าร้อยดวงนะคะ
ได้จากบาทแม่พันห้านี่
เรียกบาทบดเรียกบาท
ได้สามร้อย
เนี่ยโอ้ยขึ้นเรียนหน่อยเชียวเมื่อหนึ่งก็ได้สามพันโอ้ย
ได้พอร้อยบ่ผม
เนี่ย
น่าวะ
บ่ได้ดอกอันนี้หอดพันพันแปดเบ้าได้ลูก
ได้ประมาณห้าสิบบาทนี่แหละ
ขึ้นได้หน่อยเชียว
มาซื้อดาวมาซื้อแพงแพง
ซื้อดาวซื้อดาวละบาทนะคะ
บ่ละบาทได้แม่
ไฟใหม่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 
ไฟไหม้ไหน
อหย่างเออคิ้วโอ๊ย
ไฟไหม้ชัด
ไม่รีติ
เลยสิพะ
ถอดถอดถอดไอโฟนออก
เอาเอาคุณควรมาเซลเทบูน
ปลักคอยกูก็ซื้อมา
เอากูว่าเศร้าควนลูก
ปลั๊กมันเสียบอยู่ไหน
บูถอดเนี้ยถอดออก
ถอดสายขาวออก
อุ้ยปักบ่ได้คุณภาพด้วยนี่กูโทษได้จังมัน กูซื้อร้านพิพัฒน์บูด
กลัวแล้วคือขิวขิวคืน
ยายชีกัน
อีว่าก็ห้องอีหยังบุ
มันไดอ่ะมันใช้ไฟสูง
เอาดีนะหนู
ได้อยู่
ได้อยู่
ไปน้ำปักกันละปักมันถือ
ไม่เด้อแม่ยายเอ้ย
มันเป็นน้ำปักมันเป็นน้ำปัก
โดดลงสาเด้อ
ปักบ่ได้คุณภาพซื้อมาหน่อยเดียวเอง
ไฟระเบิดใส่ลูกค่ะเก็บไปมาพอกันคือสิตายหลดเนาะ
ข่อยซื้อมาเมื่อวานนี่แหม่ เดี๋ยว
ไม่ตายโควิดหรอกค่ะสิตายย้อนไฟปลักไฟค่ะบัดนี้ค่ะ
ข่อยซื้อมาเมื่อวานนี่แหม่
โอ้ยไปแจ้งหนาลูกไปขอบคุณมังกรนี่ ขอบคุณมังกร
ขอดาวอีกขอดาวอีก ตอนกับพี่ว่าแม่
บัวอันนี้เด็กเสียบอยู่นี่ดิ
อันนี้พี่นิกซื้อมา